สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่เราใช้สเปรย์จันหอมดับกลิ่นเท้าแล้วก็ขจัดแบคทีเรียครับตัวนี้เนี่ย เราก็เลยจะจะแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับคนที่เรารู้จักคนที่เราคิดว่าเขามีปัญหาและคนนี้เขาก็มีปัญหาครับเราก็เลยอยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆเพื่อจะได้แก้ปัญหาให้พี่เขาเดี๋ยวเราลองลดเอาไปให้พี่เขาใช้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วลองดูว่ามันจะเป็นไง มาครับเราถึง มูลที่เพชรเกษมละนี่ ลองให้พี่คนหนึ่งเขาใช้ดูผมรู้มาว่าพี่คนนี้เขา อย่างเหม็นน่ะเท้าอ่ะสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ได้ข่าวว่าพี่เอาเรื่องอยู่นะ เรื่องเหม็นน่ะ
อะไรพี่
อ่า
อ๋อตีนเหรอครับ
อายปะ
ไม่ได้ครับปกติครับ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าผมว่าพี่จะดีขึ้นแล้วเดี๋ยวผมเอานี้ไปให้ลอง
ได้
สักอาทิตย์หนึ่ง
ได้ครับ
นี่อันนี้คือ จันหอมเฟสฟุตเปย์
ครับผม
มันดับกลิ่นเท้าพี่ขจัดแบคทีเรียด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวผมให้ลองสักอาทิตย์หนึ่ง
ได้ครับ
แล้วพี่มาบอกผมหน่อยนะว่าเป็นไง
ได้ครับ
อาทิตย์แล้ว เรามาหา เหยื่อแล้วดีกว่าพี่ชาอยู่พี่เป็นไงพี่ชา
ดีขึ้นพี่
อะไรดีขึ้นยังไม่ถามเลย อะไรดีขึ้น
นี่ครับเท้า
ถามจริง
จริงพี่
ดีขึ้นจริงเหรอ
จริงครับ
สายช็อปไม่ควรพลาดโปรดีๆ เริ่มแล้วค่ะ เพียงช็อปสูงสุด ห้าร้อย บาทจาก YouTube Product Tag สามารถรับส่วนลดพิเศษ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าพัน บาท โค้ดส่วนลดเด้งเข้ากระเป๋าอัตโนมัติแบบไม่ต้องลุ้น คนละ หนึ่ง สิทธิ์ต่อวัน สามารถช็อปได้ทุกวันตลอดแคมเปญ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ สามารถใช้ร่วมกับโค้ดร้านค้าได้ตามปกติเลยนะคะ